สวัสดีครับ ผมนายสุธี ดีประเสริฐ เป็นนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด วันนี้ผมจะพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมได้อ่าน นั่นคือหนังสือของคุณตันภาสกรนทีคือ คำตันแพ้คือทางผ่านของชัยชนะ หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจคือผู้ที่แต่ง คือนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จมาก และมีความสำเร็จในการทำธุรกิจ เป็นอย่างมาก ในหนังสือเล่มนี้มีสาระสำคัญเกี่ยวกับ การทำธุรกิจของคุณตันภาสกรนที เพราะกว่าที่เราจะรู้จักคุณตันภาสกรนทีจนปัจจุบันนี้ คุณตันได้ทำธุรกิจต่างๆมากมายหลายอย่าง และเกิดความล้มเหลวหรือ ความพ่ายแพ้ ต่อ คู่แข่งต่างๆมากมาย และข้อคิดสำคัญข้อคิดบางประการในหนังสือเล่มนี้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การสู้เป็นไม่ใช่สู้ตาย เพราะธุรกิจส่วนใหญ่ที่เจ๊ง ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจที่สู้ตาย คือสู้จนหมดตัวไม่เหลือเงินทุนเพื่อจะทำธุรกิจอย่างอื่น แต่ถ้าเป็นการสู้เป็น คือเราทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่ง ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ เราจึงหยุด ทำธุรกิจนั้น และสามารถเก็บเงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปเริ่มทำธุรกิจ ใหม่ขึ้นอีกครั้ง หรือ การ ไม่กลัวความพ่ายแพ้ในการทำธุรกิจต่างๆ และข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้คือ ถ้าเราจะทำธุรกิจ เราไม่ควรกลัวความพ่ายแพ้ ต่อคู่แข่งหรือ ไม่ควรกลัวความล้มเหลว การที่เราจะประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจได้ เราจะต้อง เคยมีความพ่ายแพ้หรือความล้มเหลวมาก่อน และสิ่งเหล่านั้นจะสอนให้เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ แบบคุณตันภาสกรนที ขอบคุณ